ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับผมนะครับไอไซยอนทีวีนะครับมา เออเราก็จะมา ดู เพซูโร่อะไรก็ไม่รู้นะครับมา มาดูกันเลย
วันนี้ผมอยู่ในเกม
ไป ดึงอะไหม โอเคมาเลยนะครับ มา
คุณคิดว่าเจ้านี่จะทำให้เด็กกลัวหรือเปล่า
ทำให้เด็กกลัวเหรอไอ้นี่จะทำให้ผม
ขี้แตกเลยแหละ ได้ยินที่เขาเรียกแกไหมล่ะไอ้น่าเกลียด
มันมาอยู่ในกรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่มันเกิด
ไอ้ลูกแง่ติดบ้าน
แล้วกรงนี้มันแข็งแรงพอที่จะขังมันไว้ได้ไหม
เราไม่รู้
ไอ้พวกกรงขังไม่มีความปลอดภัยโอ้เดี๋ยวหมายความว่ายังไง ถอยไป
วันนี้กูจะไม่ยอมเสียเงินจ้างพันลงให้พวกมึงแดกเล่นอีกคนนึงนะเว้ย
ฉันบอกให้ถอยไปไงล่ะเดลต้าชาลีเอ็กโคพวกมึงถอยไปให้หมดเลย
บลูมึงด้วย
ระวังนะแต่ใกล้ๆแนะนำ
โอ้คุณช่วยชีวิตผมไว้
เรื่องเล็กนิดเดียวนะเราคนกันเองก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วล่ะ
โอเว่นอาหารไดโนเสาร์เราหมดแล้วช่วยไปซื้อที่หน้าปากซอยหน่อยสิ
โอ้ได้สิเพื่อนแล้วมันราคาเท่าไหร่ล่ะ
เราต้องการสิบถุงถุงละสองหมื่นเจ็ด
โอ้ สองหมื่นเจ็ดต่อถุง เงินเดือนมึงเท่าไหร่
ผมจบปตรีได้หมื่นห้า
ฮัลโหล ตรวจความปลอดภัยเหรอได้ โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปตรวจความปลอดภัยกับกรงไดโนเสาร์ตัวใหม่ก่อนนะระหว่างนี้ก็ฝากจ้างภารโรงคนใหม่ให้หน่อยละกัน
อ้าเจ็บเล็กแก
จ้างมาเยอะๆเลย
จากที่ฉันบอกมาทั้งหมดทางเราจึงอยากให้คุณช่วยตรวจสอบโครงสร้าง
โอเว่น
คุณฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่า
ไม่ มาริโอ
คุณช่วยตั้งใจกับการประเมินความปลอดภัยหน่อยได้ไหมนี่มันเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะ
ปลอดภัยจากอะไร
ไดโนเสาร์ไง
ก็เห็นเห็นอยู่ว่ากรงมันปลอดภัยไม่เห็นต้องเรียกกันเลยนี่
คุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะคุณแทบจะไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยแถมเราเพิ่งเข้ามาในกรงนี้ก็ได้แค่ห้านาที
โอ้โหสงสัยในการตัดสินใจของผมเหรอคุณผู้หญิงอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมที่นี่ถึงปลอดภัยจากไดโนเสาร์เพราะในกรงมันไม่มีไดโนเสาร์ไงล่ะ
แล้วลี่อินโดมินัสเล็กหลุดมาจากกรงแล้วรีบหาตำแหน่งที่อยู่ของมันเร็ว
มันยังอยู่ในกรง ตาย
ฮะบอกแล้วกูเก่ง ฮัลโหลนี่โอเว่นพูด
โอเว่นหนีแล้วมันยังอยู่ในกรง
เดี๋ยวหมายความว่าไงว่ามันยังอยู่ในกรงอ้อเฮีย
ดำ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 
เฮ้ยมันยังอยู่ในกรง ฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอไดโนเสาร์ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกเว้ย ยิงตรงนี้ไม่สะดวกเลยช่วยลงต่ำกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้สิ ถ้ารอบนี้พลาดกูกลับบ้านเลยป้าป๋ารู้ป้าป๋าเลี้ยงพวกแกมาดีเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ป้าป๋าผิดหวังล่ะ ทุกคนเตรียมพร้อมปล่อยแรปเตอร์ได้ บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายอีแครเดี๋ยวก่อนสิครับคุณโอเว่น ผมเชื่อว่าคุณต้องจับไดโนเสาร์นั้นได้ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยได้พวกเราก็จะช่วยครับ ช่วยได้จริงเหรอได้ทุกอย่างเลยครับ อ้า อ้าเด็กๆก็เขาบอกอยากช่วย ไม่ต้องห่วงหรอกนะผมแค่ใช้เด็กๆเป็นเหยื่อล่อเฉยๆพอเจ้าอินโดมินัสเล็กมาผมก็จะจัดการมันด้วยปืนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงโอ้เชียแรปเตอร์มา เฮ้ยอย่ายุ่งกับเด็กนั่นไม่ใช่ของพวกมึงไม่ต้องห่วงนะผมจัดการพวกมันได้ผมเลี้ยงพวกมันมาตั้งแต่เด็กๆ
จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย ยำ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 
หายเจ็บ
เอ้ย วันนี้จะไม่มีใครถูกกินอีกแรปเตอร์ลูกพ่อจัดการ
โอเว่นคุณคือฮีโร่
อ้า เออ
ไปอาบน้ำดิ
โอเคฉันพูดเร็วเกินไป
เนี่ย
เฮ้ย แรปเตอร์ไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่กูฝึกนะเว้ย
ไปเร็ว เช้าแล้ว ลืมไปดู
ทำดีมากลูกพ่อ
โอเว่นคุณช่วยสวนสนุกนี้ไว้
ใช่และผมคงทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่พ่อลูกๆผู้น่ารักของผมป๋ารักแกนะ
ใช่ และทีนี้คุณจะพาพวกมันกลับเข้ากรงยังไงล่ะ
อ้า
อ่าจบแล้วนะคะ อ่าพอเพลงก่อน โอเคนะครับจบแล้วนะครับอ่า สำหรับใครที่อยากดูนี่นะครับอ่าพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ P A C U L O L นะครับ นี่แล้วก็จะมีอย่างนี้ให้เต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับ งั้นผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ